สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel นะคะ เรามาต่อกันที่สูตรเด่นฮานอยและก็สูตร เม็ดเดียวกันเลยนะคะ ว่าบีจะให้ตัวไหนเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมของงวดประจำวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ เรามาดูผลย้อนหลังกันก่อนเนาะว่าออกอะไรบ้างและตัวที่บีวางให้เข้าหรือเปล่านะคะ เด่นฮานอยของเราประจำงวดวันที่ 3 สิงหา B ให้เด่น 7 และให้รอง 5 ให้เน้น 73 78 56 และก็ 58 เนาะ B จะย้ำนะคะ 2 ตัวที่ B ชอบมากๆเลยก็คือ 73 และก็ 78 เนาะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ผลที่ออก 72437 นะคะ ของเรานะคะก็เข้าเลขวิ่ง 7 บนและล่างนะคะ และก็เข้าวิ่งรูด 7 ล่างนะคะ และก็เจาะแตก 73 ตัวที่บีให้เน้นด้วยเนาะ บีจะย้ำเลยนะคะ วันที่ 3 ว่าบีชอบ 73 และก็ 78 เนาะ 73 มาจริงๆนะคะ แต่ว่าน่าจะมาฮานอยพิเศษหรือปกติก็ได้เนาะ แต่ดันมาออกฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ถ้าใครตามฮานอยเฉพาะกิจบีก็ดีใจด้วยเนาะ ฮานอยพิเศษของเราก็หลุดนะคะ และก็ฮานอยปกตินะคะ ผลที่ออก 044 ขออภัยค่ะ 00455 นะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูดล่างตัวรอง 5 นะคะ และก็ฮานอย VIP นะคะ ผลที่ออก 18172 นะคะ ของเรานะคะ สูตรเด่นฮานอยของเราก็เข้าวิ่งรูด 7 ตัวเด่นเนาะ ใครที่วิ่งรูดนะคะ สูตรเด่นฮานอยของเรานะคะ ปีก็ดีใจด้วยนะคะ มา 3 ฮานอยเนาะ มาเฉพาะกิจปกติและก็ VIP นะคะ และก็สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ประจำงวดวันที่ 3 สิงหา B ให้เด่น 7 ฟัน 7 อัด 7 ให้เน้น 73 78 75 และก็ 79 เนาะ ก็เฉพาะกิจของเรานะคะ ก็เข้าเลขวิ่งบนและล่าง 7 เนาะ และก็เข้าวิ่งรูด 7 ล่าง และก็เจาะแตก 73 37 นะคะ ตัวที่บีให้เน้นเนาะ และก็ฮานอยพิเศษของเราหลุดนะคะ และก็ฮานอยปกติของเราก็หลุดเหมือนกันนะคะ และก็ฮานอย VIP ของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูด 7 ล่างนะคะ และก็เจาะแตก 72 ตรงๆเนาะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ก็เข้าเฉพาะกิจนะคะ และก็ VIP เท่านั้นนะคะ ส่วนพิเศษและปกติของเราหลุดเนาะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ เราไปดูเด่นฮานอยประจำงวดวันที่ 4 สิงหาคมกันเลยนะคะ ว่าปีจะให้ตัวไหนเนาะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาดูกันต่อที่สูตรเด่นฮานอยประจำงวดวันที่ 4 สิงหาคมกันเลยนะคะ สูตรเด่นฮานอยของเรานะคะ B จะวางเลขวิ่งรูดตัวเด่นให้ 1 ตัว และก็ตัวรองให้ 1 ตัวเนาะ และก็จะเจาะรวมกันให้ทั้งหมด 9 หางนะคะ สำหรับสูตรเด่นฮานอยของเรานะคะ B จะให้เด่นนะคะ จะให้เด่น 3 นะคะ และให้รอง 4 นะคะ ตัวเจาะ 30 31 32 36 45 46 42 และก็ 49 นะคะ เด่นฮานอยของเรานะคะ B จะให้เด่น 3 และให้รอง 4 นะคะ ให้ 30 31 32 36 45 46 42 และก็ 49 อย่าลืม 43 ด้วยนะคะ อีกตัวเนาะ เด่นฮานอยของเรานะคะ ก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ไม่ชอบตัวที่ B เจาะให้ก็สามารถจับเจาะตัวที่เหลือก็ได้เนาะ และ B ก็จะเน้นให้4หางนะคะ B จะเน้นนะคะ 30 31 42 และก็ 49 นะคะ สูตรเด่นฮานอยของเรานะคะ ตัวที่ B คิดว่าน่าจะมาชัวร์เลยนะคะ B ว่าน่าจะมา 30 และ 31 นะคะ 2 ตัวนี้นะคะ ตัวที่ B ชอบมากๆเลยก็คือ 30 นะคะ 2 ตัวนี้ 30 และก็ 31 เมื่อวานนี้ B ให้เน้น 73 และ 78 เนาะสำหรับสูตรเด่นฮานอยนะคะ และก็สูตรเม็ดเดียว B จะให้เน้น 73 และก็ 78 นะคะ ของเมื่อวันที่ 3 นะ ก็มา 73 นะคะ ตัวที่ B ให้เน้นเนาะ และวันนี้ B ให้เน้น 30 และก็ 31 นะคะ ยังไงก็ขอให้มาตามนี้เนาะ เราไปดูกันต่อที่สูตรเม็ดเดียวกันเลยนะคะ ว่า B จะฟันตัวไหนให้เนาะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาดูกันต่อที่สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ประจำงวดวันที่ 4 สิงหากันต่อเลยเนาะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ B จะวางเลขเด่น 1 ตัวให้วิ่งรูดทั้งเฉพาะกิจพิเศษปกติและก็ VIP เลยเนาะ B จะให้เด่นนะคะ 3 นะคะ จะให้เด่น 3 เน้น 3 ฟัน 3 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 30 31 32 34 35 36 37 และก็ 38 นะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรา B ให้เน้น 3 อัด 3 เนาะก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยนะคะ B จะไม่ได้เจาะเบิ้ลใดๆให้นะคะ ไม่ว่าจะสูตรใดก็ตามเนาะถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบเลขเบิ้ลนะคะ ก็สามารถจับใส่เองก็ได้นะคะ ตัวที่ B จะเน้นให้ก็จะมี 4 หางนะคะ B จะเน้นนะคะ 30 31 37 และก็ 38 เนาะสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะ ยังไงถ้าพี่ๆท่านใดดูสูตรเม็ดเดียว และก็สูตรเด่นฮานอยเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปดูสูตรวิ่งรูดตัวเจาะเนาะจะได้จับตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะคะ สมมุติ B ให้เด่น 3 ฟัน 3 ก็สามารถไปจับดูสูตรเลขวิ่งรูดก็ได้เนาะว่า B วาง 3 ให้ตำแหน่ง หวยไหนบ้างนะคะ ก็จะได้จับเลขได้ง่ายขึ้นนะคะ B คิดว่าวันที่ 4 สิงหานี้ยังไง 30 กับ 31 ยังไงก็ต้องมานะคะ เมื่อวานนี้ B ฟันขาดคือ 3 73 และก็ 78 เนาะ ก็ออก 73 เฉพาะกิจนะคะ วันนี้นะ B ฟัน 30 แล้วก็ 31 นะคะ B ชอบมากๆเลย 30 นะคะ ให้จับตาดูที่ฮานอยพิเศษนะคะ 30 เนาะ แล้วก็จับตาดูที่เฉพาะกิจ 30 เหมือนกันนะคะ เพราะว่า B จะวาง 2 ตัวนี้นะคะ จะมี 30 เนาะ ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บีก็มาคำนวณสูตรเม็ดเดียว และก็สูตรเด่นฮานอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ